สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เก้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ โอ้ไม่เอาขนาดนี้เลยเอาขนาดไหนคะนู่นค่ะ นี่ทำให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ขนาดแดดยังไม่แจ่มนะ คุณเฮียทำให้เรียบร้อยแล้วเด้อ นี่นะคะ โอ้สุดยอดมากเลยอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อ จะดูน้ำก่อนโอ้ยเลยมา ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำเร็จได้ด้วยดีนะคะค่ะ นี่มาทำของบ้านต้อนนะคะตำบล
คุณว่ามันหน่อย
ตำบลเชียงเครือเหรอ
ตำบลเหนือตำบลเหนือ
โอตำบลเหนือตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำเร็จได้ด้วยดีนะคะค่ะ นี่มาทำของบ้านต้อนนะคะตำบล
คุณว่ามันหน่อย
ตำบลเชียงเครือเหรอ
ตำบลเหนือตำบลเหนือ
โอตำบลเหนือตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
ค่ะค่ะภูมิใจอันนี้ค่ะ ตอนเดี๋ยวลอยน้ำใสเป่านะคะค่ะเยี่ยมไหมคะ เยี่ยมไหม
ค่ะ
เออเอาน้ำดูค่ะพี่คะเอาน้ำใสแจ๋วเลย โอเคค่ะ น้ำเยอะมากตอนนี้กำลังทดลองน้ำนะคะนี่โอเคแล้วค่ะจะส่งงานแล้วนะคะ ค่ะขอขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะค่ะและท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อพี่จ่อยได้เลยนะ แถวนี้ค่ะอ๋อเสียดายน้ำเริ่มต่อน้ำแล้ว จะเอาน้ำลงบ่อแล้ว <laughs> โอเคนะคะค่ะโอเคค่ะกำลังต่อน้ำลงบ่อนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นหาที่รองขึ้นจะได้ดูน้ำ นี่ค่ะลงบ่อเลยนะคะ ใส่นาข้าวไปเลย โอ้ น้ำเหลือเฟือเลย โอ้ เอาเสียมมาข้างตรงนี้ดิ หนักไหมลูก เออเออเอาลอง มันได้ระดับ โอเคค่ะ โอ
แล้วไปผ่าแท้มาติดกะสิ
้ยน้ำสุดยอดเลยน้ำสุดยอดเลย
โอ้
ระวังหอย โอเคค่ะ
แล้วไปผ่าแท้มาติดกะที่ไรเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ใช้ submerse นะคะ submerse ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ จบงานแล้วนะคะ ส่งงานแล้วค่ะ ปล่อยไปนานๆก่อนนะคะ เพราะมันเปิดตาน้ำใหม่อยู่ค่ะ ยังไม่ใสนะคะ เปิดสักแป๊บหนึ่งนี่เพิ่งจะเริ่มนะคะ อย่างน้อยก็สักสี่ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ไม่งั้นก็ครึ่งวันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้มาทำอยู่ที่บ้านเหล่าค้อตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะค่ะนี่ตอนเช้านะคะกำลังเก็บของค่ะ ที่นี่จะลง submerse เอ่อทำ submerse สามแผงนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะ คนใดสนใจก็สนใจก็ติดต่อเอ่อคุณใจได้นะคะ หรือคุณยุได้นะคะ เป็นคนดูแลเขตนี้ให้เรานะคะค่ะนี่ค่ะน้ำเยอะมากเลยค่ะ น้ำหนุนท่วมนาไปแล้วนู่นน้ำตัน เกษตรได้เลยค่ะน้ำเยอะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ โอเคนะคะ ขอขอบคุณเจ้าภาพค่ะหรือติดต่อโดยตรงได้ ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สอง แปด สอง เก้า เก้า ทีมงานช่างเทพนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตอนนี้ทำอยู่ที่จังหวัดตากบ้านหนองบัวเหนือนะคะ มาทำฟาร์มฟาร์มวัวฟาร์มควายของพี่เดชนะคะ อ่า ซื้อที่ไว้ค่ะ ค่ะดูทำสำเร็จแล้วนะคะ อ่าเก็บเป็นบ่อตัวอย่างได้ส่งได้เลยนะคะ ค่ะคนไหนสนใจติดต่อพี่เดชได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่พี่เดชแล้วก็ของพ่อ เลกแล้วก็แม่ตุ๊ด้วยนะคะ ท่านจะอยู่ในเขตนี้ที่ดูแลเราค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะวันที่ ยี่สิบสามพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ตอนนี้กำลังเทสน้ำแล้วนะคะ ให้คุณชัยนะคะ ขอให้ราบรื่นเหมือนสายน้ำนะคะ ทั้งคุณชัยคุณเก๋นะคะทำให้พ่อให้แม่ ขอให้น้ำอย่าขาดสายนะคะอ่ะสำเร็จได้ด้วยดีค่ะ เดี๋ยวรอให้ต้องปล่อยไปเรื่อยๆก่อนนะคะเศษมันยังมีอยู่ค่ะ สำเร็จได้ด้วยดีนะคะค่ะจะส่งงานวันนี้ค่ะโอ้มาเจอฝนวันนี้ตกค่ะ อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวจะเทฐานทำแผงแล้วก็ส่งงานน้ำดีมากเลยค่ะดูสิคะน้ำโอ้โหสุดยอดเลยค่ะขอขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะท่านใดสนใจก็ติดต่อคุณแคลได้หรือติดต่อโดยตรง ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สอง แปด สอง เก้า เก้า นะคะขอบคุณมากค่ะ